เห็นราคาทองคำขึ้นมาแรงมากเลยนะคะ 50 กว่าเหรียญแล้วนะคะ มีมุมมองยังไงกับทองคำกับประเด็นเรื่องของสงครามในรอบนี้คะคุณฐกฤตคะ
จริงๆดูในภาพก็ได้นะครับ ผมเนี่ยวัดในฝั่งของเป้าของทองคำขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ทองคำมันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นกับคุณกีตาร์ช่วงต้นรายการว่า คือถ้าทองคำรอบเนี่ยนะครับ ขึ้นมาเนี่ยนะครับโซนบริเวณ 3,000 นะครับ 400 นะครับ 50 บวกลบแถวๆนั้นเนี่ยรอบนี้ถ้าเกิดยืนขึ้นไปไม่ได้นะมันจะเป็นลักษณะคือรูปแบบ pattern triple top นะครับคือขึ้นไปเนี่ยตรงนี้จะเป็นโซนแนวต้านต้องทะลุให้ได้ทะลุแล้วก็ต้องยืนให้ได้นะครับยืนให้ได้เนี่ยนะครับแล้วก็ต้องแกว่งตัวขึ้นไม่ลงมาทำ low ใหม่ นะครับผมคิดว่าตรงนี้นะครับจะเป็นจุดนะซึ่งทองคำรอบนี้สมมุติถ้าเกิดสงครามมันรุนแรงนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ผมคิดว่าเรื่องสงครามคงต้องตามแต่สมมติถ้าเกิดมันรุนแรงเนี่ยเงินมันจะมูฟไปที่ทองคำนะครับแล้ว เป้าไกลรอบสุดของรอบเนี่ยนะผมคิดว่าจะมีโซนบริเวณถ้าทะลุขึ้นไปได้นะ 3,600 เหรียญนะ 3,600 เหรียญนะตรงนี้จะเป็นอีกจุดแนวต้านหนึ่งนะอันนี้เราวัดผ่านวิธีฟิโบนัชชีนะครับก็จะเป็นภาพที่เราคิดว่าตัวทองคำเนี่ยนะครับเป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งที่อาจจะมีโมเมนตัมการเก็งระยะสั้นแต่ต้องระมัดระวังนะระมัดระวังเพราะผมคิดว่าโอกาสการเกิด false break มันก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ผมว่าต้องแบ่งรับแบ่งสู้เพราะว่าทองคำเนี่ยมันไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นในช่วงตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาคือมันขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะแต่ตรงนี้มันจะมีด่านทดสอบสำคัญเนี่ยนะครับที่ผมให้ไว้เมื่อกี้นะครับผมเลยมองว่าอาจจะต้อง เป็นเน้นลักษณะคือ เน้นเทรดนะเน้นเทรดนะหรือถ้าจะรอชัวร์ก็รอเบรกนะเบรกโซนที่เมื่อกี้ให้ไว้ครับ เป้าที่ให้ไว้เนี่ยนะครับโซน 3,600 เนี่ยจะเป็นโซนฟิโบนัชชี123.6 นะครับ 123.6 นะครับจริงๆมันจะมีไกลกว่านั้นนะอย่างถ้าสมมติประเมินแถวๆ 138.2 เนี่ยจะอยู่ 3,650 นะหรือถ้ามองไกลกว่านั้นเนี่ย 150% จะอยู่แถว 3,688 นะแต่ที่ผมให้ไว้ที่ 3,600 เนี่ยนะครับจริงๆมันเป็นแนวต้านทางจิตวิทยาด้วยแล้วก็ใกล้โซนกับ
ค่ะ
123.8 นะผมคิดว่าตรงนี้นะครับเป็นแนว Fibo ครับ
นะคะคำแนะนำในการเทรดหรือการลงทุนทองคำตอนนี้ยังไงดีคะ
เน้น trading นะครับ trading นะครับก็จะมีโซนแนวรับเนี่ยจริงๆถ้ารับแบบ safe เนี่ย 3,377 นะครับอันนี้ผมคิดว่า ถ้าเอาเป็นสาย safe และราคาทองย่อลงมาเนี่ยจะเป็นโซนแนวรับนะครับหรือถ้าสมมติมีอยู่ซื้อไปแล้วนะครับก็ trading ในกรอบนะผมยังมองเหมือนเดิมว่า
ค่ะ
กรอบการขึ้นรอบนี้ถ้าสถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นเนี่ยนะครับ นักทุนเนี่ยถือไปก็อาจจะแบ่งขายตรงโซนแนวต้านที่ให้ไว้ทั้ง 3,450 หรือ 3,496 เหรียญก็ได้นะผมคิดว่าเรียกได้ว่าค่อยๆลด position ออกนะถ้าสมมติเรามาในต้นทุนที่ถูกนะหรือถ้าเกิดเราจะไป follow ตามเนี่ยนั้นคุณต้องรู้นะครับว่า ท่านมาในต้นทุนที่มันสูงกว่าคนอื่นนะครับก็ต้องมีจุด trailing stop ชัดเจนนะครับซึ่งผมคิดว่า มันก็จะมีนะครับ จุด trailing stop เนี่ยนะครับ สำหรับคนที่เทรดอันนี้อยู่ที่ time frame เลยนะครับ
ค่ะ
3,350 แถวๆนั้นนะครับผมว่าถ้าเกิดต่ำกว่าโซนตรงนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้อาจจะเป็นลักษณะคือทยอยออกมาก็ได้ครับ